ที่ฝึกรู้อะนะ รู้แล้วละความคิดละอารมณ์ออกอะแม่ ละออกเอาสติอย่างเดียวอะ พวกนี้มันจะไปติดว่างๆอ่า มันจะไปรู้อยู่ว่างๆไอ้ตัวกิเลสเลยตัวรู้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวตัวรู้ตัวนี้แหละที่ผมเรียกว่ามานะมันจะไม่มันจะไม่เอาอย่างอื่น
นะ ค่ะ
มันจะไปรู้อยู่ว่างๆของมันอย่างนั้นอ่ะแล้วนานวันเข้าหลายๆปีเข้ามันมีผัสสะกระทบมันจะมันถึงจะรู้ว่า
ว่า
ตัวมันยังไม่จบไม่ได้ว่างจริงๆไม่ได้ว่างจากตัวมันจริงๆแต่มันว่างจากสิ่งอื่น
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เออว่างจากสัญญาที่มันสร้างไว้
ใช่
อืม พอสักพักหนึ่งเนี่ยพวกเนี้ย ขอบคุณมาก แล้วคุณจะรู้ว่าคุณยังมีตัวตนอยู่ไปรู้อยู่ในความว่างเลยนะไอ้ตัวว่างๆนั่นแหละ
ค่ะ
อืมเวลากระทบเจออะไรบีบคั้นเนี่ย เออถ้าไม่มีอะไรบีบคั้นไม่เป็นไรหรอกเพราะตัวนี้มันละเอียด
ค่ะ
พวกที่ตัดความคิดไปดูจิตว่างๆเนี่ย ความคิดอะไรละออกมาหมดเลย
อืม
ไม่ตาม ตัดความคิดตัดความคิดอะตัดความคิดตัดความคิดบางทีดับเข้าไปในสัญญาเลยนะพวกเนี้ย อืม
ไปจัดการขัน <laughs> ไปแทรกแซง
ไม่มันมันตัดออกเออ
เออ
มันไอตัวมโนเนี่ยมันถูกตัดออกด้วยสัญญาใช่ไหมมันสร้างขึ้นอ่ะสร้างความว่างขึ้นมาเนี่ยพอตัด
ไปสร้าง
ตัดความคิดความจำขึ้นมามันก็มันก็ตัดเวทนาตัดความคิดความจำใช่ไหมเพราะว่าพอเราตัดความคิดตัดความคิดตัดความคิดมันจะไม่เกิดเวทนาใช่ไหมล่ะ
ใช่หนีเวทนา
เออพอไม่เกิดเวทนาไอ้ตัวที่เกิดดับมันมันถูกตัดออกไปมันไปสร้าง
ใช่
สภาพว่างๆไว้อ่ะ
ใช่
ทีนี้พวกนี้มันก็ถูกกำจัดออกถูกกำจัดออกไง พอพบว่างๆแล้วทีเนี้ยนี่แหละเขาเรียกว่ามันไปรู้ว่างๆตัวมโนน่ะ
ใช่
มันถูกตัดวงจรให้เข้าไปอยู่ใน นี่แหละเขาเรียกว่าอรูปภพ ตัดเข้าไปอยู่ในนั้น หรือความนิ่งก็รูปภพ
เออ
อ่าถ้าว่างๆเลยอรูปภพ
รูปประพรมเออ
นั่นแหละ พออยู่ไปนานๆเนี่ยมันจะรู้ถ้ามันมีภาษา มีอะไรกระทบอ่ะนอกจากว่า ไม่มีอะไรกระทบ มันก็อยู่ได้นานอ่ะจนตายอ่ะ
ตรงนั้น ตรงนั้นมันเหลือแต่ตัวรู้กับตัวมโนอะ
เออ
เออ
เหลือนั่น
เรื่องมโนเลย
มันล่อนจ้อนอะ
เออ
อะ
มันมันคือรู้ล่อนจ้อนเลยอะ
อืม
ที่มีมโนอย่างเดียว
มโนวิญญาณนะนะวิญญาณของมโนเออ
อืม เออนั่นแหละ
เพราะเพราะมันมันบอกว่าขันธ์ห้าคือกิเลสหมดเลยไงความคิดคือกิเลสความจำ
เออ
เออ
คือกิเลสมันปัดหมดเลยแต่มันเหลือตัวมันเองอยู่ไง
อืม
เออ
นั่นแหละที่มันหลงกันอยู่
เข้าใจผิด
พอทีเนี้ยลุงบีดแกก็ พอนั่นมันทุกข์อ่ะทีเนี้ยพอมีภาษาอะไรเอา แกไม่ใช่พระเนี่ย มันมีอะไรกระทบตัวนี้มันยังรู้ว่ามันมีเราอยู่อ่ะทีเนี้ย
ค่ะ
มันว่างก็จริงแต่มันมีเราอยู่อ่ะ
เออเออ
พออะไรกระทบมันเสือกมีเรา
เออ
ไม่มีอะไรกระทบมันก็ว่างๆ
ใช่
เออ
เออ
พอมีอะไรกระทบมันทำไมมันมีเราวะทีสองปีนะแกติดอ่ะแกพยายามทิ้งอ่ะ แล้วมันแกไปหาอาจารย์สายพระป่า
เออ
สองปีอ่ะเขาบอกไม่รู้จะบอกวิธีไหนครั้งสุดท้ายที่แกไปนะถ้าใครดูฟังคลิปแกนะ ตอนที่แกหลุดจากรู้ตัวเนี้ยรู้ที่เป็นอวิชชาแกพูดเยอะหรอกมีรู้อีกตัวนึงอีกต่างหากนั่นน่ะเออรู้ตัวนี้เป็นรู้ที่บริสุทธิ์เอายังมีรู้อีกไหมแต่จริงๆแล้วแกอธิบายไม่ถูก
เออ
จริงๆอ่ะ ตอนนั้นอ่ะที่มันรู้ตรงนั้นมันมีเรารู้อยู่
เออ
แต่มันรู้ไอ้ตัวนั้นมันดับเรา
เออ
มันก็เลยรู้ซื่อๆไปเลย
เออ แล้ว
เออแต่รู้อันเดียวกันนั่นแหละรู้ที่เป็นรู้แบบว่ามันไม่มีเจ้าของ
อ่า
เออแต่มันไม่มีเรารู้แล้วคือมันรู้โดยธรรมชาติใช่ไหมตัวเนี้ย พอไม่มีอะไรกระทบมันก็ไม่มีเกิดผัสสะมันก็ไม่รู้อะไรเลย ไอ้เอะแล้วแกน่ะครูบาอาจารย์สายพระป่านี่หยิบแก้วมาสองใบครั้งสุดท้ายนะ คือก็เลยบอกว่าโยมน่ะเหมือนหนอนคืบจับหัวปล่อยหางพอจับหางปล่อยหัวพอจับหัวปล่อยหางปล่อยทั้งสองตัวเลยทั้งหัวทั้งหางเนี่ยก็หยิบแก้วลงมาปล่อยอย่างนี้นะยกแก้วขึ้นมาแล้วก็ปล่อยลงแกเกิดความเข้าใจยังไงไม่รู้เหมือนแกถอยทีเดียวเลยอะถอยถอยออกอะมันก็หลุดออกจากสภาวะนั้นอะ แกก็ถึงน้ำตาไหลโอ้ ไอ้รู้ตัวเนี้ยรู้ที่เป็นอวิชชาที่แกว่านั่นน่ะ ฮะ รู้ดิแต่หาวิธีช่วยแกเพราะแกตัดความคิดออกหมดมันไปติดตัวว่างอ่ะสองปีอะที่แกทำอ่ะ วางฐานจิตไว้ที่ใจอ่ะโน้มลงที่ใจอ่ะความคิดอะไรมาตัดออกตัดออกตัดออกเออ
แต่ว่าลุงหวีก็เหมือนของจิ๊บอะ
อืม
แต่ว่าจุดสุดท้ายของจิ๊บอะจิ๊บไปไม่ถึงตรงลุงหวีจิ๊บมาเจออาจารย์อาจารย์จับกระชากออกดึงออกจากกันไง
อืม อืม นั่นแหละ มันมีตัวรู้อยู่ ตรงนี้มันไม่มีตัวรู้เออตรงที่เราเป็นเนี่ย
เออ
มันไม่มีตัวอะไรเลย
มันไม่มีกูรู้ มันเป็น
<laughs> มัน
เออเออ
วิญญาณรู้ซื่อๆอย่างเดียว
เออ เออจะบอกว่ารู้ยังไงก็ไม่รู้
เออ เออ
คือมันเป็นโดยมันจะบอกว่าเป็นวิญญาณก็
ไม่ใช่
ก็พูดไม่ได้มันเป็นรู้ของมันไปเลย
มันเป็นขันธ์ห้าธรรมดา
เราเอง
เออ
ธรรมดาไม่มีเจ้าของ
แต่มันไม่มีตัวข้างในที่ยึดมั่นถือมั่นตัววิชามดับ
มันเป็นทั้งสติสมาธิปัญญาที่เป็น
มันมีอยู่แล้วไง
เออมันมี
แต่มันได้ปัญญามาแค่นั้นเอง
เออ
สติตัวนี้มันเห็นถูก
ค่ะ
คือที่เวลาผมสอนใช่ไหมล่ะผมดึงให้กลับมาเห็นถูกมาเห็นตัวเองมันจึงเป็นการสติเห็นถูกเขาเรียกว่าสัมมาชอบเห็นชอบเห็นถูกเห็น เห็นเข้ามาหาตัวเอง
เห็นว่าไม่มีกู
เออ
ธรรมชาติทำงาน
เออเห็นว่า มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงตอนแรกมันมีอะไร
อ่า
เออมันดับลงยังไง ให้เห็นถูก มาพอมันเห็นถูกไอ้ตัวรู้จิตมันก็ไม่ส่งออกนอกใช่ไหมล่ะ เพราะว่ามันมีสติที่เป็นญาณเข้ามาเห็นตัวมันมันไปไหนไม่ได้อะมันก็อยู่ในกายเรานี่แหละทีเนี้ยทีนี้เราจะทำลายมันอะด้วยการ เห็นตัวมันเห็นเห็นว่ามันเกิดดับยังไงมันถึงจะทำลายความยึดมั่นถือมั่นได้เพราะในตัวรู้เนี่ยที่ว่ามันที่ว่าเรารู้อย่า สักมันมีตัวมโนอยู่เป็นตัวกำกับในมโนวิญญาณเนี่ยที่จริงตัววิญญาณเนี่ยมันไม่มันเป็นแค่ขันขันหนึ่งอ่ะก็คือคนยังไม่ตายอ่ะความรู้สึกที่มันยังไม่ตายแค่นั้นเองแต่มันไม่มีใครเป็นเจ้าของ
ใช่ ใช่
เออ ความคิดก็เหมือนกัน
อ่า
เออความคิด
จ้ะ
สิ่งปรุงแต่งคำพูดอะไรเหมือนกันเวทนาก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของ
เออ
แต่มันมีตัวอวิชชาที่มันยึดอยู่ใช่ไหมล่ะไอ้ตัวมโนอ่ะ
จะไม่ออก
ตรงนี้แหละเรามันถึงกลับมามองย้อนตัวเองซึ่งไปสายอื่นไม่ได้เลยนะ
เออ ค่ะ
ไปเส้นทางอื่นไม่ได้นะ เออ เมื่อเพราะฉะนั้นอย่าไปตัดความคิดอย่าไปตัดอะไรก็ไม่ได้ปัญญาไม่ได้อริยะสักข้อขั้นเลย
เออ ไม่ได้ ไม่ได้
เพราะว่ามันต้องเห็นถูกก่อนมันถึงจะทำลายความยึดมั่นถือมั่นเป็นแต่ละเปาะแต่ละเปาะลง
ใช่ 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 ใช่
มันก็ต้องเห็นว่าเออคิดดีคิดไม่ดีใช่ไหมมันต้องเป็นอธิศีลที่จิตอ่ะ
ใช่
อืมเป็นปัญญาที่จิตก่อนว่าอันไหนดีอันไหนชั่ว
ใช่
เออเวลาเราเห็นเออเห็นความไม่พอใจเราเห็นความอยากความโลภความโกรธความหลงของเรา
ใช่ค่ะ
เห็นว่ามันไม่เที่ยงเห็นการว่าไอ้สิ่งนี้ไม่ดีนะขัดเกลาไปตามตามไอ้นี่มันถึงจะเป็นอริยะบุคคลนะ
ใช่
หรืออริยะพระอริยะนะ
อืม ความไม่แก่เนาะ
ถ้าไปเส้นทางอื่นไปนั่งสมาธิแล้วไปดูลมหายใจไปตัดความคิดทิ้ง
ไม่ใช่เลย
โอ้ไม่มีทาง เออไอ้นั่นมันหนี
ไม่เช้าเลยไม่เช้าเลย
เออมันมันเป็น
ไม่มี
โอ้มันมันยังทำลายความยึดมั่นถือมั่นไม่ได
ใช้ถูกห้มดเลย
ก็เหมือนกับมันไปแค่อาศัยเวทนาอีกตัวหนึ่งที่มันเป็น
อืม อืม
เออ
เวทนาละเอียดเฉย
เออ
ก็ไปยึด
ๆอย่าง
หนีจากสิ่งหนึ่งไปยึดสิ่งหนึ่งไง
ใช่อย่างเวลาใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกในโลกปกติเนี่ยมัน
เออ อย่างงั้นนะ
อืม
ก็จะหาเวทนาอะไรดีๆทำอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
กินของอร่อยไปเที่ยวอะไร
อืม
อืม
สนุกสนานมันเป็นความเบิกบานเวทนาแค่แบบ
อืม
อืม
หยาบๆ
อืม
อืม
แต่พอมันเข้าสู่ทางธรรมมันก็ไปหาเวทนาละเอียดแค่
รายละเอียด
อืม
นั้นเอง
เออใช่
มันไม่ต่างกันทั้งสองฝั่ง่ทั้งสองอย่าง
ใช
แล้วคนที่ฝึกสตินะสอนกันแบบนี้เยอะ ที่ไม่ต้องตามความคิดอ่ะตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้งอ่ะ
เออ ทั้งนั้นเลย
ละความคิดออกละความคิดออกเออมีสติรู้ตัวไว้
เออ ไม่ต้อง
เออ
ตลอด <chuckles>
พอพอทำไปนานๆมันไปเจอ
สติ ร้อยเปอร์เซ็นต์
มันเข้าไปว่าง ตัวเนี้ยมันเข้าไปติดตัวว่าง
เออ ใช่
เออแล้วก็คิดว่าใช่
อืม
เออแต่พอโดน
โดนสัมผัสแรง
มันต้องออกมาใช้ชีวิตทางโลกจริงๆพวกนี้มันถึงจะนั่น มันถึงจะโอ้โหกูมีกูอยู่นี่หว่ามีกูว่าง
ๆเออใช่ อืม
เออ
มันขาดไปตอนนึง
เออ
เออ
ขาดตอนที่มันแบบมันเป็นของมันเองแต่มัน
อืม อืม
แค่มาเห็นมันเฉย
อืม ตรงนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนไง
ตรงนี้มันมันไม่ใช่ตอบหนึ่งนะตรงนั้นคือปัญญาเลยละมึงอะ
อืม อืม
ๆตอนนั้นแหละไม่มันขาดตอนนั้น
เออ
อืม
เพราะว่าตอนนั้นน่ะมันเป็นประตูแรกที่มันมันก็ประตูเดิมอะ
อืม
เออ
อืม
ถ้ามึงจะเข้าก็เข้ารูนี้ออกก็ออก
คือคนเนี่ยเขาอะทำสติขึ้นมาได้อยู่
เออ
คือให้มีสติเนี่ยแต่ต้องทำลายอาสวะ
อืม
คือต้องกลับมาเห็นไม่ใช่ละทิ้งพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ละทิ้ง
ใช่
พุทธเจ้าสอนนี่ให้รู้ให้เห็นการเกิดดับความไม่เที่ยงของมัน
เออ เออใช่
เราอะใครจะฝึกสติหรือสร้างสติอะไรขึ้นมาก็ตาม
ค่ะ
มันจะเป็นการเห็นผิดหมดเลยมันจะหนีก่อนมันจะหนีมันจะเข้าไปติดอีกตัวนิ่งตัวว่าง
ใช่ ใช่ ๆ ใช่
แล้วเขาคิดว่าใช่ตัวนั้นน่ะ
เออ
ก็มันต้องมันต้องอาศัยอ่ะ
เออ อืม
มันจริงๆมันไม่ต้องอาศัย
อืม
คนเรามันมันอาศัยสติแบบนั้นไม่ได้ที่รักษาเขาอาศัยสติระลึกได้แต่ละขณะนึกออกไหมฮะ
ใช่ เออ
เวลาผัสสะเกิดเนี่ยสัญญาสังขารมันจะทำงานใช่ไหม
ปุ้งปุ้งปุ้งตรงนั้นน่ะ
อืม
เออสัญญาสังขารวิญญาณมันจะทำงานสติเราจะลึกลึกได้ในตอนนั้นน่ะแต่ละขณะ
เออใช่
ก็ถึงบอก
แล้วมันถึงจะเป็นปัญญา
เออ
ใช่
เออถ้าคุณไปรักษาสติฝึกสติอย่างนั้นมันไม่เป็นปัญญาเพราะสติที่คุณรักษามันระลึกมันไม่ใช่สติระลึก
เออ ยาก อืม
ระลึกได้อย่างนั้นจะบอกว่า
สติว่าระลึกได้
การระลึกตัวทั่ว
อืม
การระลึกได้เหรอ
มันเป็นสติ
มันอันนั้นมันระลึกจำ
เออ
มันเป็นสติแบบนั้นสติที่มีกูกำกับอยู่
เออมันเป็นมิจฉาสติ
อืม
แต่สติระลึกได้มันเป็นธรรมชาติของมัน
แต่มันสติเออ
นึกออกไหมแม่เพราะมันไม่เที่ยงในตัวมันเองมันเกิดดับเหมือนกันตัวสติเนี่ย
ใช่
แต่มันเกิดดับเร็ว
ไม่มีอะไรมันก็ไม่ต้องมีสติ
เออ
แต่มันรู้ของมันอยู่อะ
เออ
มันทำงานของมันเองอยู่แล้วตามธรรมชาติ
อืม
ทำไมเราจะไม่รู้เนี่ยเวลาเราจะใช้อะไรเรานึกปั๊บเนี่ยสติระลึกได้แล้ว
ใช่
ถูกไหมเราเห็นเนี่ยปั๊บเราจะใช้งานเนี่ยสติระลึกดูระลึกได้แล้ว
เออ
เออเพราะมันจำได้ไงมันก็ทำงานพร้อมสัญญาสังขาร
ใช่
วิญญาณมันรู้พร้อมกันหมดเลย มันไม่มีการกระทำแบบเนี้ยถูกไหมล่ะ
ทำของมันเองเออ ทำของมันเองทุกอย่าง
คือมันเห็นมันมันรู้มันทำงานพร้อมกันหมดเลยไม่มีใครกระทำ
ค่ะ
เออแต่ถ้ามันมีมโนวิญญาณโอ้มีธรรมะมันมีผู้มอง
เออ <chuckles>
ผู้พิจารณา
เออ เออ
ผู้กระทำผู้รู้
เออ เออ
ผู้อธิบายธรรมเนี่ยเก่งเก่ง
เออ เออ
เออพูดได้หมดอะแล้วก็ขัดแย้งในตัวเอง
เออ
พูดไปพูดมากันอีกไม่พ้นการปรุงแต่งการปฏิบัติอยู่ดี
ใช่
การฝึกอยู่ดี
อืม
เออก็มันมีตัวอยู่ไง
มีตัวค่ะ
ก็เขาก็ยังมีตัวเขาพูดธรรมะนี่โอ้ยความคิดปรุงแต่ง
เออ
อ่าละความคิดเนี่ยนิพพานมันไม่มีอะไร แต่สุดท้ายก็มีตัวเขาไปกระทำเขาเขายังมีตัวอยู่ไง
ใช่
มีตัวฝึก
ค่ะ
แล้วมีตัวไม่พอนะกรรมตัวเองก็ยังไม่พ้นนะไปพาคนอื่นไปติดกรรมอีกพาเขาไปปฏิบัติอีกให้เขาเอาตัวตนไปทำอีก
ใช่ ใช่เลยเนี่ย
เพื่อจะรักษาสติให้เราไปเสียนพุทธเจ้าบอกสติก็ไม่เที่ยงเว้ย
อืม
เออมันมีตรงไหนเที่ยงบ้างมันไม่มีอะไรเที่ยงหรอก
เรื่องสักอย่าง
เออมันเกิดดับ
มันรู้ได้สักเมื่อไหร่เออ
สติ ผมจะบอก สติก็มีสองสองด้านสติแบบมิจฉา
ใช่เลยเออ
กับสัมมา อ่าอ่า เวลาถ้าเราไปฝึกสติแบบนั้นมันจะให้โทษเราทันทีเลยมันจะเป็นโทษคือมันคอยรักษาไว้เออมันมีเจตนา
ใช่ ใช่ เออ
สติของงู
อ่า เออ
เออ
เออใช่
ที่มีกู
สติที่ไม่มีไตรลักษณ์เนี่ยเออ
อืม เออแต่สติที่ที่ให้คุณประโยชน์
มีไตรลักษณ์ไม่ได้เออ
ที่จะเกิดปัญญาคือสติที่มันเกิดดับเองระลึกได้
เองเออ
เกิดขึ้นมาเองดับ
สัมมาสติที่เจ้าว่านะคะข้อ
เออ นั่นแหละ คนมันยังไม่เข้าใจหรอก
มรรคข้อเจ็ด
มันหาว่าผมไม่รู้เรื่องพวกนี้ผมบอก
เออ
กูแทงหมดทุกตัวน่ะ เพราะฉะนั้นมึงไม่ต้องไปฝึกไปฝึกเอาเพื่ออะไร
อ่า
ในเมื่อฝึกไปมันก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ
มิจฉาหมดเลย
ไปรักษามันขึ้นมาพุทธเจ้าบอกว่าสิ่งไหนรักษาสิ่งนั้นเป็นทุกข์
มิจฉาสใช่ค่ะ
ถูกไหมเพราะมันไม่เที่ยงเธอจะไปรักษามันยังไงอ่ะ
ใช่
เออ ถ้าเธอรักษาสติไว้ตลอดแต่ละมึงไม่ต้องหลับต้องนอนแต่มึงอ่ะ
<chuckles>
ถูกไหม
สอนกันอย่างนั้นแหละอืม
เออ สติมันระลึกได้แต่ละขณะ
ใช่
มันทำงานพร้อมสัญญาสังขารเขาทำงานพร้อมกันทั้งยวงเลย แล้วก็จบไป เออเราเมื่อเราเกิดปัญญาเห็นตรงนั้นปั้งเข้าใจใช่ไหมจบเลยหมดการกระทำก็ทำของมันเองหมดเลย หมดตัวตนผู้กระทำไม่ต้องมานั่งปล่อยรู้ปล่อยบ้าปล่อยบออะไรที่เขาสอนกันหรอกมีผู้รู้สิ่งที่ถูกรู้ดูลมหายใจละโอ้ยสังโยชน์สังโยชน์อะไรปฏิบัติมีการระเบิดตุ้มตุ้มน้ำตาม
เออเออ
บรรลุธรรมอยู่ขั้นนั้นขั้นนี้
เออเออแบบนั้น
อันนั้นมันเป็นเรื่องปรุงแต่ง เวลามันเป็นจริงๆนะมันไม่เป็นแบบนั้นหรอก <laughs> ถูกไหม
ผู้รู้จริงไม่มีผู้ตรัสรู้ไม่มี
อืม เวลามันโพ่งจริงๆมันจะโพ่งที่ตัวเองนะมันจะรู้เองเวลามันพลิกจิตอ่ะมันน้ำตาไหลเอง
มันจะตั้งของแต่ละคนเออ
เกิดความอัศจรรย์ใจเอง เออไม่ใช่แบบที่เขาไปพูดน่ะ เออไอ้นั่นบ้าบอผมพูดผมก็พูดในเรื่องของผม
เออ
แต่คนจะมาเอาแบบผมไม่ได้
ใช่
เออแต่มันมีมันมีของมันแบบนั้นอยู่แล้ว
ค่ะ
ทุกคนต้องสว่างใช่ไหมไปไปถึงจุดนั้นมันจะเหวอไปเลยมันจะต้องเข้าใจว่าเอาโอ้มันไม่มีอะไรเราหลงม
ค่ะ เอัอ
นจะรู้ว่าตัวเองหลงทั้งหมดแหละ แต่ถ้ายังไปไม่ถึงเนี่ยไม่มีทางหรอกมึงไม่รู้ว่ามึงหลงหรอกมึงจะรู้อย่างเดียวมานะมึงอะ
เออนะ
ถูกไหม มึงจะรู้ทุกอย่างอะรู้อย่างเดียวมึงไม่เคยเห็นว่ามึงหลง
ค่ะ
คนเราถ้ามันไม่รู้ว่าหลงเนี่ยมันก็หลงหลงไปอะ หลงไปเรื่อย
เรื่อยเออ
อืม เหมือนเราเดินเส้นทางเนี่ยจะไปเนี่ย เราเดินผิดทางใช่ไหมแต่ยังไม่รู้ว่าตัวเองหลงทางกันอะแม่งเดินไปเรื่อย
ใช่ ใช่
แต่พอรู้ว่าเอ้าผิดทางนี่หว่าก็ต้องกลับมากลับมาจุดเริ่มต้นใช่ไหม
เออ ใช่
แล้วก็ไปทางให้มันถูกแค่นั้นเอง อืม เนี่ยธรรมะ
จะหาไฟมาส่องอย่างอื่นหน่อยให้มันดูเป็นออร่า
อืม
สติตอนที่มันมีกูอะครอบแล้วเนี่ย
อืม
สติตัวนั้นน่ะมันเป็นของกูไปเลย
อืม
แต่จริงๆแล้วสติตัวนั้นน่ะถ้ามันปล่อยจากกูตรงนั้นมันก็เป็นสติธรรมดาธรรมธรรมชาติ
อืม ใช่
คือเขาจะรักษาสติให้มันเที่ยงให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ให้มีสติอยู่ตลอดเวลาเขากำลังหลงผิดเขาไม่เขาเขาบอกเขาบอกว่าสติแบบนั้นน่ะไม่ใช่ยังไม่เพียงพอนั่นแหละสติของพุทธเจ้าที่ท่านสอน
เออ ใช่ เออ ค่ะ เออ
คือการระลึกได้แต่ละขณะนั่นแหละคือสติที่จะทำให้เราเกิดปัญญาเพราะอะไรเพราะมันไม่ต้องรักษามันไม่เที่ยงเราต้องเป็นปัญญาก่อนเราต้องเข้าใจก่อนอ๋อ
เออ
เข้าใจความไม่เที่ยงของมันต้องเกิดปัญญาปัญญาตัวนี้ไม่ใช่การคิดเอา
ก็สอนความไม่เที่ยงเลย ใช่
มันเข้าใจทุกตัว
ค่ะ
แล้วมันโยนทิ้งพร้อมกับพร้อมกันทั้งยวงเลย อืมหมดการกระทำไปเลย
มันเกิดขึ้นของมันเองปัญญาตัวเนี้ยเออ
เออ แล้วปัญญามันก็ไม่ต้องเก็บไว้
คิดวิเคราะห์เลย
พอมันเข้าใจแล้วมันก็จบไปปัญญาก็เกิดดับ
รู้เหตุรู้ผลนะเออ ใช่
อืม
ไม่มีอะไรไม่เกิดดับ
อืม ไม่มีอะไรเที่ยง
แม้แต่สติเออไม่มีอะไรเที่ยง
เออสติก็เกิดดับ
อืม
สติเขาทำงานพร้อมสัญญาสังขารวิญญาณ
ใช่ใช่
ถูกไหมฮะตอนเรานอนหลับเนี่ยเห็นไหมล่ะ
ใช่
เออ มันจะทำงานในขณะที่เราตื่นนี่แหละตัวสติ สติระลึกได้ธรรมชาติของมนุษย์อืม
เพราะไอ้รู้เนี่ยไอ้รู้ที่ว่ามันออกอยู่ข้างนอกอ่ะสติมันจะตื่นมันจะมันจะสว่างอยู่ข้างนอกไง
อืม เออ
ใช่
แต่ทีนี้พอพอไอ้ตัวสติรู้เข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยถ้ามันไป
แต่เออ
เออ
แช่อยู่ข้างในไอ้ความสว่างเนี่ยมันจะถูกครอบงำไว้เลยมันจะ
อืม
อืมอืม
มืดอยู่เพราะ
อืม
อืม
ในห้องมืดไง
อืม
อืมเพราะฉะนั้นพอดึงออกมาข้างนอกมันก็สว่างพอมันเข้าไปไม่แช่ไว้มันก็จะเห็นเกิดดับ
ใช่
แล้ว แต่เราเนี่ยมันจะมีทั้งสติทั้งมีทั้งสัญชาตญาณใช่ไหมแต่สัตว์มันขาดตัวนี้ตัวสติสัมปชัญญะเนี่ยมันมีแต่สัญชาตญาณ
อืม เออ เนี่ยอืม
เออคนบ้าก็เหมือนกันคือคนบ้ามันอยู่ในความคิดหมดเลย
เออ
มันสติตัวนี้ก็เลยหายไปตัวตัวระลึกได้เนี่ยมันจะ
ใช่ใช่
อยู่ในความคิด
ไม่มีเออ
มันหลงอยู่ในสัญญาหมด
อยู่ตลอดเวลา อ่านั่นแหละ
มันหลงตลอดเวลาเออ
ตัวนี้มันจะหายไปเลย
เออ
มันไม่มีทางที่จะกลับมา เจริญปัญญาได้พวกคน
อืม
เออ
บ้านั่น
ใช่
อ่า
มันสติมันถูกครอบไปแล้วเข้าไปอยู่ข้างใน
อืม นั่นแหละ แต่คนปกติเนี่ยมันมันมีปัญญาอยู่แล้วมันมีสติระลึกได้โดยธรรมชาติอยู่แล้ว
เออ
ผมนึกบอกว่าผมนึกสวนพวกคุณจะไปฝึกสติทำไม การรู้ตัวคุณก็มีโดยธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหมเออแล้วแล้วการรู้ตัวเนี่ยมันก็เกิดดับอยู่ตลอด มันรู้ทีละอย่างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ มันไม่ได้รู้พร้อมกันทีเดียวทั้งหมดหรอก
เราถูกสอนว่าอุ้ยไอ้พวกสัมมาสติสัมมาสมาธิมันไม่มีมันไม่พอโดยธรรมชาติไม่พอต้องไปเอาตัวตนไปทำ
อืม เออ ก็พุทธเจ้า พุทธเจ้าก็บอกเลยมันมีในมรรคมีองค์แปดใช่ไหมคุณชิปสัมมาสติสัมมาสมาธิตั้งแต่สัมมาข้อแรกเห็นถูกอ่ะ
ใช่ ใช่ ใช่เลย
มันมีตอนข้อไหนที่เราต้องฝึกอ่ะ
เออใช่เลย
แปดข้อที่ไม่มีข้อไหนฝึกเลย
ไม่มีเลยเออ
มีแต่ขัดเกลามีแต่เห็นถูกข้อแรก
ใช่
แล้วมันจะเห็นทั้งหมดค่อยๆขัดออกไป
เห็นถูกข้อแรกเออ
เห็นถูกมันก็ขัดเกลาไปในตัวอยู่แล้ว
อืมเออปัญญามันก็จะเกิดขึ้นมาในขณะนั้นนี่แหละเส้นทางแห่งการเป็นอริยบุคคลหรือพระอริยะการไล่ตั้งแต่โสดาสกินายิ่งถ้าเจอผู้รู้เนี่ยก็ยก
เออ เออ ใช่ อืม
ถูกไหม
ไล่ตั้งแต่ห้องเรียนมา
เออถ้าใครเกิดเจอพุทธเจ้าอย่างเงี้ยในสมัยพุทธกาลน่ะถ้าไม่ต้องมานั่งให้
เออใช่เลย
ดักที่อวิชชาเลย
ขัดด้วยในพระองค์ถอนอวิชชาให้เลย
เออ ให้เลยเนาะอืม
เออตีอวิชชาท่านชี้ให้เห็นเลยว่ารังอวิชชาเพราะท่านสำเร็จท่านเห็นสูงสุดแล้วไง
เออ ใช่
ท่านจะมามานั่งขัดเกลาอะไรล่ะ
เออไม่ต้อง
เออ
อืม
ท่านก็เห็นว่าเออเนี่ยแบบนี้เออจิตดีเนี่ยท่านก็ไล่เพราะคนมันถ้าคนมันมาทางนี้ใช่ไหมมันก็ต้องมีพื้นฐานตัวนี้ที่สะสมมาอยู่แล้วพระองค์ยกยอดให้เลยพอยกยอดมันเห็นทั้งหมดแล้วทีเนี้ย
ใช่ ใช่ อืม ค่ะ
คิดดีคิดไม่ดีมันก็ล้างออกเหมือนองคุลิมาเนี่ยเห็นไหม
อืม
ก็ไปนั่งให้เขาก้อนหินปาเนี่ย อืมแกก็ไม่ทำอะไรใครแล้วเนี่ยนั่นแหละก็สำนึกบาปสำนึกผิดไงสำนึกบาปไงสิ่งที่ตัวเองทำ
ก็ก็ทำเหมือนที่อาจารย์ทำอะจับพลิกตรงอวิชชาเลยอะพลิก
อืม อืม ใช่ เออ
อืม
เสร็จปั๊บแล้วที่เหลือก็ไปเดินเอาเป็นมรรคไปไง
ใช่
เออแต่พระพุทธเมื่อพระพุทธเจ้าไม่หมู่ไม่อยู่หรือไม่มีผู้รู้ขึ้นมาปรากฏใช่ไหมผู้มาสอนแบบพุทธเจ้าได้อะ
อืมเนี่ย เออ ใช่
เราก็ต้องเดินตามเส้นทางมรรคเพื่ออะไรใครวาสนาดีก็อาจจะไปไปเป็นอ่ะ
อืม
อรหันตสาวก ก็คือไปบรรลุได้เฉพาะตน
เออ ใช่
ใครยังไปไม่ถึงก็สะสมไปเพราะว่าไม่มีผู้รู้มาอุบัติขึ้นเนี่ย
เออ ใช่
ผู้รู้ก็จะชี้ไปที่รังอวิชชาเลยใช่ไหมล่ะ
อืม
ทีนี้การเดินเส้นทางเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่ละเอียดมันยาก
ใช่ ค่ะ
มันก็ต้องไต่ไปเป็นชั้นๆ
ค่ะ
ที่เขาเขาก็เลยพูดเรื่องพวกนี้ขึ้นมาใช่ไหมมันก็มีอยู่อะแต่ผมไม่ได้ไปสอนแบบนี้ผมเอาข้ามทีเดียวเลยจบเลย
ค่ะ โอ้
แล้วส่วนใหญ่อ่ะก็คือหลังจาก
อืม
ผู้ตรัสรู้อ่ะทำได้อย่างนั้นเนาะ
พุทธกาลมาแล้วอ่ะ เขาเบี่ยงเขาเบี่ยง
อืม
ค่ะให้จบ
ประเด็นจากการ
ผู้เห็นแจ้ง
ได้เลย
สะสมอ่ะจากการสะสมขัดเกลาอ่ะเขาเบี่ยงประเด็นไปเป็นสะสมสมาธิสะสมสติ
ครับ เออ อืมอืม
เออ
มันกลายเป็นเบี่ยงถูกเบี่ยงแฉกประเด็นออกไปหมด
เออ
อืมอืม
เลยอ่ะ
สอนแบบมิจฉาไปหมดเลย
มันเป็นเรื่อง
เออแล้วเขาไม่ได้เดินตามมรรคที่พุทธเจ้าให้ถูกต้องที่จะเข้าสู่ความเป็นพระอริยะนะ
ความไม่รู้ไม่รู้จริงอ่ะ เออ
มันมีการเอาบุญมาสร้างไปนรกสวรรค์อย่างเงี้ย ซึ่งมันมันผิดไง
ใช่
มันก็เลยทำลายมรรคของพุทธเจ้าความเห็นถูกก็เลยกลายเป็นความเห็นผิดไง
โอ้ มันผิดไปหมดเออ
พอเห็นผิดแล้วก็ผิดไปหมดอ่ะ
ใช่
ถ้าเห็นถูกตัวเดียวเนี่ยเห็นก็มาถึงเนี่ย
ค่ะ
สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจเนี่ยดีชั่วอยู่ที่ตัวตามบุญบาปอยู่กับเรา
อืม
แค่นั้นเอง
ค่ะ
เนี่ยการเห็นถูก พอมันเห็นผิดมันก็พากันออกนอกทางไง
อือหือ
ออกไปเป็นบุญบาปนรกสวรรค์ข้างนอก
เออ
หลังความตายทำอะไรไม่ดีก็เอาบาปมายัด ทำอะไรดีก็เอาสวรรค์มาให้เอาบุญมาล่อ ก็มันก็เป็นแบบนี้มาแล้วก็ไปแบกศีลแบกทานแบกพิธีกรรมต่างๆนานา
อืม ใช่
สร้างกฎกติการะเบียบขึ้นมาหนาแน่นมัดบีบรัดตัวเอง
ค่ะ
ปฏิบัติธรรมก็โอ้ปิดวาจงวาจาทำทุกอย่างเพื่อทรมานตัวเอง
อืม
เออให้ตัวเองเกิดความทุกข์เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรม
ทำเออ
ทำไม
สอนกันสิ
ที่นี่มีแต่หัวเราะ
อืม
เออก็เห็นธรรมกันอยู่ดิ
เออ ใช่
เออเขาเลยเอาแต่ทุกข์มาเป็นตัวล่อ
อืม
ว่าการเกิดชีวิตบนโลกใบนี้มีแต่ทุกข์ทุกข์ทุกข์
อืม
สุขไม่มีอยู่จริง
เออใช่
สุขก็อยู่บนฐานของความทุกข์เขาว่าเฮ้ยสุขก็คือสุขทุกข์ก็คือทุกข์
เออ อืม
สุขมันมาจากไหนเกิดจากเหตุปัจจัยผัสสะ
เออ
ปัจจัยมาให้สุขก็สุข
ค่ะ
ปัจจัย มาให้ทุกข์ก็คือทุกข์
ทุกข์ก็ทุกข์อ่า
คือมันเป็นของคู่อยู่แล้ว โลกนี้ไม่ได้มีแต่ทุกข์อย่างเดียวมันมีคู่มีทั้งสุขทั้งทุกข์ถูกไหมถ้าไม่มีแต่ทุกข์อย่างเดียวเนี่ยโอ้ยกูฆ่าตัวตายแม่งตั้งแต่เด็กแล้วจะอยู่มาทำไมถึงป่านเนี้ย
ค่ะ เขาสอนมีแต่ทุกข์สุขก็คือทุกข์ที่น้อยๆพอทนได้เขาสอนอย่างเงี้ยค่ะโอ้อะไร
อืม เออ ก็เขาไม่เห็นความจริงไงเขายังไม่เห็นความจริง
ใช่สอนกันก็ไปได้
มันเป็นของคู่
อืมไม่ได้
ขนาดรส อ่าเหม็นกับหอมยังคู่กันเลยใช่ไหมเออ
เออมันเป็นคำคู่ทั้งนั้นน่ะ
เออมันเป็นทำคู่แต่เขาไปเอาฟังฝั่งเดียวเขาไปเอาฝั่งที่มัน
สอนผิดหมด อื ม เออสุดโต่งอะไรของเขาก็ไม่รู้มีแต่ทุกข์แล้วสุขไม่มีได้ไง
เออ เออมีซ้ายก็ยังมีขวาเลย
เออ
เออมันมันปฏิเสธมันจะมีแต่ซ้ายอย่างเดียวได้ไหมล่ะ
สอน เออ
เออมันเป็นธรรมคู่
มันเลยต้องมีคำว่ามีกับไม่มีไง
มีเออ
อืม
เกิดขึ้นดับดับไป
อืม
เพราะฉะนั้นพระเจ้าก็สอน
มีแต่เกิดอย่างเดียวไม่มีดับก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่
เออนี่สำคัญเลย
มีแต่ดับอย่างเดียวไม่มีเกิดก็ไม่ได้
ไม่เออ
ใช่
มันเป็นธรรมคู่
แต่คนไปยึดเอาดับว่าเป็นนิพพานไง
ใช่
เออ
เออ
อืม
เอาเกิดอะปฏิเสธเกิดแล้วก็เอาดับ
เดี๋ยวเอาดับ
คำว่านิพพานของพระเจ้าคือหยุดการแสวงหาทั้งหมดหยุดการกระทำไม่มีใครกระทำแล้วเป็นปัญญาแล้วหมดสิ้นการกระทำทั้งหมด
ใช่เลยอืม
เออ แค่นั้นเอง
แต่สมัยนี้อุ้ยแสวงหากันหมด <laughs> ผู้รู้จริงไม่มี
เขาปรุงแต่งนิพพาน หลังจากดับใช่ไหม ดับไม่เหลือเชื้อมันต้องมีสถานที่ไปอีกนิพพานเขาอ่ะ
เออ
อืม
เป็นเมืองอีก
อืมหลังความตาย
เมืองแก้ว
นิพพานมีหลังความตายนะ
เมืองตายเออ
จริงๆแล้วถ้าใครเนี่ยในขณะนี้เลยหยุดการแสวงหาแล้วเธอจะพบความจริง
ค่ะ ที่เลย
หมดการยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ
ค่ะ
คือมันไม่มีภาษาที่จะใช้แล้วทีเนี้ย
ค่ะ
ตรงนั้น ไม่สามารถที่ปรุงแต่งอะไรได้แล้วคิดอะไรได้แล้ว
ค่ะ
อืมพ้นไปเลยพ้นจากทำคู่พ้นจากสิ่งสมมติ
ใช่
เพราะมันไม่สามารถที่จะพูดอะไรขึ้นมาได้บอกว่าอันนี้คือทำแบบนี้อันนี้คือแบบนี้ไม่ได้เลย
ก็ปรุง ก็เป็นปรุงแต่ง
เออเป็นปรุงแต่งทันทีอธิบายไม่ได้ จะบอกว่าไอ้ไอ้นี่ไม่ปรุงแต่งอันนี้ปรุงแต่งก็ไม่ได้ก็ยังไม่ใช่อีกเพราะมันปรุงไปแล้วทั้งสองอย่างอ่ะ
ได้ ใช่
ต้องบอกว่าปรุงแต่งแล้วไม่ปรุงแต่งอ่ะมันก็ปรุงไปหมดอ่ะ
ค่ะใช่
ซึ่งมันคลาดเคลื่อนไปกับสิ่งที่
เออ
สัจธรรมที่มันปรากฏอยู่งั้น
เออ พูดอะไรไม่ได้เลย
เออ
ว่าว่าปรุงไม่ปรุง
สอนกันก็ไม่ได้รู้เฉพาะตน
ไม่ได้ ค่ะ
เออ ใครเห็นตรงนี้อย่างชัดเจนถึงจะโอ้โห ถึงจะสว่างจ้าถึงจะบอกว่าโอ้โหอาจารย์เอ้ย แม่งหลงกันหมดนี่ เออ เอ้ากี่นาทีวะยี่สิบเอ็ดนาทีเนี่ยเสื้อก็ไม่ใส่ จัดหนักเลย
ใส่เสื้อหนัง
โอเค
ใส่เสื้อหนัง